ทุกท่านเราอยู่ที่ Liu Cha นี่ปังมากที่เนี่ยฮะมาเปิดที่บางมูลนากเมืองเสด็จประพาสของในหลวงรห้าซึ่งกำลังจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีที่พระองค์ท่านเสด็จเมืองนี้ทุกคนจ๋าวันที่สิบสองตุลาเขาจะมีงานใหญ่ทุกปีฮะเราเจอ Liu Cha มาเปิดตรงนี้ถนนอะไรประเทืองถิ่นนะลูกเนาะใช่ไหมเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าทุกคนคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าจะได้ชิมจริงๆเมื่อกี้มัวแต่คุยมันตัดไปไง นะฮะถ้าเกิดว่าอันนี้เป็น signature นะฮะของ Liu Cha ทุกคนจ๋าเป็นชาจีนนะฮะระดับโลกที่แบบทุกคนจะต้องแบบติดใจฮะ นะฮะ Liu Cha
อันนั้นเป็นชาเลมอน
อันนี้เป็นชาเลมอนควรจะเริ่มที่อันนี้ก่อนชา Liu Cha จะเจาะกันให้เห็นเห็นปุ๊บเลยทุกคน อืมแต่ว่าเราบอกความหวานน้องเขาได้นะทุกคนนี่ฮะบรรยากาศข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ฮะ อืม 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 หอม หอมอ่ะ หอมเลิศนี่ขนาดบอกไม่หวานนะแต่กำลังอร่อยเลยทุกคนเพราะบางคนชอบหวานก็บอกน้องก็ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมทะลุไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยค่ะทุกคนนี่บรรยากาศตรง ถนนประเทืองถิ่นเยื้องกับเอ่อเทศบาลบางมูลนากแล้วก็ที่ว่าการอำเภอที่มีอนุสาวรีย์ในหลวงรห้านะฮะทุกคนอืม เลยศาลเจ้าพ่อแก้วมาทุกคน เขาจะมีงานปังๆประจำปีทุกธันวาก็แวะมา Liu Cha ได้เลยทุกคนจ้ะอ่ะอันนี้อร่อยอร่อยหอมแตกต่างแน่นอนทุกคนแตกต่างจากชานู่นชานี่ชาไทยที่เราเคยแซบกันอันนี้คือพิเศษเลยไม่ซ้ำใครแน่นอนทุกคนอ่ะอันนี้เป็นเลมอนเนาะหรือชาเลมอนอ๋อนี่ทุกคน อันนี้เป็นสาขาแรกที่มาเปิดที่บางมูลนากนะทุกคน อืม ทำไมอ่ะทำไมแบบเหมือนกับเอาความเป็นสารตั้งต้นของ Liu Cha มาทำอะไรก็อร่อย ใส่เป็นเลมอนอร่อย อร่อยมันมีกลิ่นหอมโอ้เป็นสารตั้งต้นที่ดีทุกคนแต่ว่าเรามีเมนูอื่นนะนี่ violet potato เทโทเป็นชาผงชาเผือกอุยตายแล้วตะบองเพชรน่ารักมาก อืม อืมอร่อย อร่อยมากเดี๋ยวเราห้อย take away ไป อืม อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้ตลาดนัดวันพฤหัสไม้ถูกวันถ้าเกิดใครอยากจะชมตลาดนัดแล้วก็แวะ Liu Cha มานั่งชิลรอตลาดนัด ก็อยู่ตรงนี้เลยฮะทุกคนจ้าตรงนี้จะเป็นแม่น้ำน่านด้วยนะมีสะพงสะพานเข้าทงเข้าซอยร้านข้าวซอยอยู่ทางขวามือแล้วก็รีส่งรีสอร์ทอยู่หลายแห่งแต่ถ้าเกิดใครจะมาอยู่ในเมืองสไตล์แบบในเมืองเก่าแก่ตำนานนะก็จะเป็นโรงแรมเทพสุนีอ่ะเทพสุนีทุกคนจ้าตรงนั้นก็จะเป็นรถฟงรถไฟตลาดสดนะฮะรสมากอร่อยอ่ะชาเขาหอมอ่ะทุกคนแต่ว่า อย่างที่บอกเรามีสองช่องเราจะบอกต่อสิ่งดีๆที่ไหนไม่ดีจริงเราจะไม่ไปเยือนไปเหยียบมาจะมีของมาฝากก็ต้องดีใช่ไหมทุกคนเนี่ยเมนูเพียบมีมิ้นท์เมิ้นต่างๆเอ่อชามะนงมะนาวชาขงชาเขียวโซดา นะฮะแม้แต่แบบเอ่อมิลค์เชคก็มีหาครีมชงครีมชีสแต่เขาบอกว่านอกเหนือจาก signature ต่างๆนะฮะยังมีอันนี้ค่ะชานมนะสารตั้งต้น Liu Cha เราจะต้องเอามาทำชานมด้วยเดี๋ยวเราจะเนี่ยฮะถ่ายไปสดๆเลยค่ะแล้วก็จิ้มไปสดแซ่บไปชา Liu Cha ดูสีสันดูทุกคนเนาะ สีสันน่าทานมากแล้วก็มีไข่มุก ไข่มุกไข่มุกเป็นยังไงฮะที่นี่
เราจะต้มทุกวันค่ะ
อืม
วันต่อวัน นิ่มไหม
อืมยังไม่ยังไม่เคี้ยวชาเอาชาก่อนอืม อืม หอม
ต้มวันหมดวันต่อวัน
ไข่มุกต้องสดใช่ไหมมันจะได้นะเออมันคุณภาพไง อืม ใช่ ที่จำได้ ไข่มุกของ Liu Cha อร่อย จำได้จำได้ แล้วน้องเขากันเองนะฮะยิ้มแย้มมีความสุขในการเนี่ยเสิร์ฟ สารตั้งต้น Liu Cha ที่อร่อยอร่อยแล้วก็มาทำเป็นเมนูอุ้ยเป็นหลายสิบเมนูนะฮะทุกคนหลายสิบเมนูนะฮะนี่แม้แต่ มีโกโก้เมนูเมนูเมนูนอกเหนือจากชาก็จะมีพวกโกโก้กาแฟเนาะ
แต่แล้วก็จะมีเป็นพวกอ่า
อืม จ้ะ
ชามะลิ
ชามะลิก็มีทุกคน jasmine tea สารพัดมาได้เลยฮะอืม เลิศ อืม อืม คืออร่อยหมดอ่ะ อร่อยทุกสิ่งอย่างทุกคน ว้าย เราเคยไปกินที่ไหนบางทีอ่ะเราจะรู้สึกบางอย่างมันไม่ใช่ไงแต่นี่คือสารตั้งต้นเขาดีเขาก็เลยสามารถเอามาทำเป็นสารพัดเมนูได้เลยทุกคนนี่ฮะนั่งสบงสบงสบายเดี๋ยวเราจะเดินออกจากตรงนี้ไปเพื่อจะเข้าเมืองทุกคนจะจะได้เห็นภาพว่าจากในเมืองเดินมานี้จากนี้ไปในเมืองนะฮะจะเป็นยังไงทุกคนจากนี่คือ Liu Cha หนึ่งเดียวนะฮะบางมูลนากค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน Liu Cha ป่ะโอ้บรรยากาศยามเย็นทุกคนจากที่นี่กันเองมากน้องเขาน่ารักมากค่ะพนักงานเห็นไหมการที่มีทีมงาน work co-work เนี่ยนะฮะจะเลิศมากยิ้มแย้มเป็นกันเองค่ะทุกคนจ๋าบอกต่อสิ่งดีๆอ่ะเราเดินกลับแล้วนะทุกคนจ๋านะฮะ นี่จ้าตลาดนัดยิ่งใหญ่ตรงนี้นะฮะอย่าลืมตรงนี้ฮะทุกคนเดินไปเรื่อยๆข้างหลังเนี่ยฮะ นอกจากจะเจอบ้านไม้งามใช่ไหมเจอรีสอร์ทสวยๆครัวกาญจนาไปเรื่อยๆก็จะเจอวัดท่าช้างที่มีหลวงพ่อหินศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนนะฮะวัดหลายวัดในจังหวัดพิจิตรเนี่ยเยอะฮะหลวงพ่อเงินที่บางคลานนะฮะหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงแต่นั้นคือในส่วนของอำเภอเมืองนะวัดท่าหลวงทุกคนแล้วก็มีสถานีรถไฟที่สวยที่สุดติดอันดับ top สิบ ของประเทศก็คือสถานีรถไฟพิจิตรแต่ต้องลงไปดูข้างหลังนะไม่ใช่นั่งบนรถไฟก็จะมองไม่เห็นต้องลงไปดูข้างหลังอาคารจะบอกว่าสวยจริงๆทุกคนแต่นี้เราอยู่ที่อำเภอบางมูลนากค่ะทุกคนจ๋านะฮะเป็นเมืองน่ารักก่อนจะถึงตัวเมืองพิจิตรค่ะทุกคนจะห่างจากสะพานหินประมาณยี่สิบกว่ากิโลแล้วก็ไปอีกก็จะเป็นเอ่อบึงสีฟงสีไฟถูกไหมฮะทุกคนก็มาเยือนพิจิตรแวะมาบางมูลนากได้ทุกคนจะติดใจประทับใจเพราะว่าเมืองนี้น่ารักค่ะทุกคนอะไรดีเราก็บอกต่อนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ